นางดวงสมรพฤทธิกุลเกษตรจังหวัดราชบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี ได้นำชมไร่ทุเรียนลุงบินหลงหลินเมืองราชของนายสุบินพันธุวงศ์หรือลุงสุบินในตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี ซึ่งในช่วงนี้ได้เปิดสวนให้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรและเชื่อมโยงกับสวนทุเรียนแปลงใหญ่ของจังหวัดราชบุรี โดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดยาวเทศกาลและช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์เดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคมของทุกปีมักจะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากทั้งเพื่อมาท่องเที่ยวพักผ่อนและเลือกซื้อผลไม้ท่องเที่ยววิถีเกษตรเชิงคุณภาพถือเป็นแนวทางการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยม โดยลุงสุบินกล่าวว่าการทำสวนทุเรียนปีนี้ทุเรียนออกผลผลิตเป็นปีที่2และมีพื้นที่ปลูกทุเรียนประมาณ30ไร่ปลูกแบบผสมผสานหลายสายพันธุ์มีทั้งหมอนทองมูซังคิงหลงลับแลหลินลับแลและก้านยาวตะนาวศรีจุดเด่นของทุเรียนสวนนี้เนื่องจากว่าปลูกอยู่ในแนวเทือกเขาตะนาวศรีทำให้เนื้อทุเรียนนั้นมีรสชาติดีเนื้อจะมีลักษณะเป็นครีมละเอียดหวานมันและเนื้อแห้งจะสุกแก่ 100% ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมโดยทุเรียนพันหลงและก้านยาวตะนาวศรีจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 250-300 บาทส่วนทุเรียนหมอนทองขายอยู่ที่กิโลกรัมละ 150-200 บาท และนางดวงสมรพฤทธิกุลเกษตรจังหวัดราชบุรีได้กล่าวถึงพื้นที่ปลูกทุเรียนของจังหวัดราชบุรีว่าปัจจุบันมีเกษตรกรที่ปลูกแล้วกว่า 3,000 ไร่เพราะที่ผ่านมาและช่วงนี้ทุเรียนถือว่าเป็นผลไม้ที่คนไทยนิยมกินและยังส่งออกเพิ่มขึ้นทุกปี ทุเรียนของจังหวัดราชบุรีนั้นมีความพิเศษคือจะปลูกมากบริเวณอำเภอปากท่ออำเภอบ้านคาและอำเภอสวนผึ้งเพราะพื้นที่นี้เป็นแนวเทือกเขาตะนาวศรีมีสภาพของดินที่เหมาะแก่การปลูกและก็ยังทำให้ทุเรียนนั้นมีรสชาติดีและที่ผ่านมาทางเกษตรจังหวัดได้มีการส่งเสริมให้ความรู้แก่เกษตรกรโดยเฉพาะอำเภอปากท่อในประเด็นความรู้การพัฒนาการผลิตโรคแมลงการจัดการดินปุ๋ย GAP เทคนิคการตรวจสอบการสุกให้แก่เกษตรกรผู้สนใจ รวมทั้งการจัดทำแปลงต้นแบบการปลูกทุเรียนเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรผู้ที่สนใจได้เข้ามาเรียนรู้ และที่สำคัญเกษตรกรทุกรายของจังหวัดราชบุรีจะตัดทุเรียนที่แก่แล้วเท่านั้นเพื่อให้ผู้ซื้อได้ทุเรียนที่มีคุณภาพดีและราคาที่เหมาะสมและทุกสวนพร้อมเปิดให้ผู้ที่สนใจและนักท่องเที่ยวได้มาแวะชมชิมช็อปและแชะได้ถึงสวนและใต้ต้นทุเรียน
เดิมที ตอนที่มันยังไม่ออกลูกก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรก็นึกผมจะซื้อก้านยาวมาแต่ปรากฏไม่ใช่ก้านยาวผมยังไม่รู้อะไร ไปพิสูจน์มามันหาพันธุ์ไม่ได้หาชื่อไม่ได้ผมก็เลยตั้งชื่อ ก้านยาวตะนาวศรีเป็นทุเรียนอร่อยแล้วก็ยังมีทุเรียนที่ขอแนะนำอีก ปลูกที่นี่แล้วก็อร่อยดีก็คือหลงมาจากลับแลนะครับหลงแล้วก็มีหลินแต่หลินปีนี้ยังไม่ค่อยมีลูกยังเล็กอยู่
พันธุ์ทุเรียนที่เอามาปลูกนี่เอามาจากไหนคะ
แล้ว เอามาจากทั้งลับแลแล้วก็มาทั้งจาก ที่จันทบุรี
สายพันธุ์เฉพาะตะนาวศรีรสชาติมันเป็นยังไงครับคุณลุง
รสชาติมันจะมีเนื้อที่ละเอียด เนียนๆนะครับแต่เนื้อเขาจะ เนียนนุ่ม สีเหลือง จัดๆหน่อย สีเหลืองมากกว่าหลินหลงที่ว่าเหลืองๆเนี่ย เป็นสีเหลืองทองนะครับเหลืองน่าทานมากแล้วลูกจะโต ลูกประมาณตั้งแต่2 โล 3 โล 4 โล
ก็ทุเรียนเนี่ยฮะก็ เป็นพืชที่ มีผู้บริโภคนิยมนะคะแล้วก็เป็นพืชที่ สามารถที่จะทำรายได้ให้กับเกษตรกรแล้วก็อีกอย่างก็คือบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีที่อยู่ในเขตจังหวัดราชบุรีของเรานะคะมันจะเป็นโซนเทือกเขาตะนาวศรีซึ่งมันเป็นโซนที่มีบ่อน้ำแร่นะคะแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุในดินเนี่ยเหมาะสมมันทำให้ทุเรียนที่ปลูกในโซนแถบเทือกเขาตะนาวศรีนี้ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเขตอำเภอบ้านคาสวนผึ้งปากท่อโซนนี้ค่ะ ทำให้ทุเรียนเนี่ยมีรสชาติดีนะคะ มีรสชาติที่หวานอ่อนๆแล้วก็มันนะคะแล้วก็แต่เนื้อทุเรียนเนี่ยจะนุ่มแล้วก็แห้งค่ะ ก็เราส่งเสริมในเรื่องของการ รวมกลุ่มนะคะเป็นแปลงใหญ่ทุเรียนนะคะณขณะนี้เราก็มีสมาชิกเกษตรกรนะคะเริ่มมาจับกลุ่มรวมตัวกันแล้วนะคะเป็นแปลงใหญ่ทุเรียนก็1แปลงมีสมาชิกตอนนี้ก็31รายแล้วนะคะที่เข้ามารวมกลุ่มกันนะคะแล้วก็ ในการรวมกลุ่มกันของสมาชิกที่ปลูกทุเรียนค่ะเขาก็มุ่งหวังที่จะช่วยกันนะคะในเรื่องของการ ทำตลาดนะคะแล้วก็การกำหนดราคาที่มันเป็นธรรมสำหรับผู้บริโภคด้วยนะคะถึงแม้ทุเรียนของราชบุรีเนี่ยจะมีรสชาติหวานหอมแล้วก็มีความโดดเด่นนะคะแต่การกำหนดราคาก็จะกำหนดราคาที่เป็นธรรมกับผู้บริโภคนะคะก็ตกลงกันที่จะขายอย่างหมอนทองเนี่ยค่ะกิโลกรัมละ200 บาทอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้ บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงทุเรียนได้ค่ะ